ขอให้พระอาจารย์อธิบายเวลาเวลาคนเราจะตายเนี่ยครับมัน มันเกิดอะไรขึ้นช่วงนั้นครับ
คนเราจะตายเนี่ย อาการจะตายอ่ะเหงื่อแตกก็เรียกเหงื่ออาการเนี่ยเม็ดใหญ่ๆเลย แล้วหายใจก็ ผิดปกติเลยเนี่ยคนเราจะตายเนี่ยภาวนาภาวนาอะไรได้ไม่มากเลยอย่างมากแค่พุทโธเท่านั้นเอง แล้วสำหรับพระอาจารย์นี่ก็เคยจะตายไปหลายครั้งแล้วสละตายแล้วก็ไม่ตาย เหงื่อการแตก แล้วจะตายแล้วพอรู้สึกก็เยอะแยะเพราะฉะนั้น คนที่จะตายรู้ตัวได้สำหรับคนมีสติ เรื่องคือคนมีสัมปชัญญะรู้ตัวเองได้เลยว่าเนี่ยตัว กำลังจะตายแล้ว ต้องทำจิตให้ว่างอย่างเดียวไม่ให้นึกถึงหมอถึงยา ไม่ให้นึกถึงใครทั้งหมดเลยเพราะ ก่อนนี้อาตมาอยู่ป่าอยู่เขาเนี่ยนึกถึงหมอถึงยาเพราะอยู่ป่าองค์เดียวเนี่ยตัวรู้ขึ้นมาว่าเป็นอัญญัตสัตตุเทศถือศาสดาอื่นมีโทษถึงถือศาสดาอื่น ให้เราอยู่ประพฤติดีปฏิบัติชอบมาต้องนานแล้ว เวลาจะตายไปมัวนึกถึงหมอถึงยาเนี่ยผิด ถ้าตายตอนนั้นก็มีคติไม่แน่นอนแล้ว ต้องว่างอย่างเดียวไม่นึกถึงใครนึกถึงพุทธก็นึกถึงพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอรหันตเจ้านะ ทุกอย่างว่างหมดแม้กระทั่งตัวเองไม่ยึดติดตัวเองด้วย ที่พระองค์แสดงไว้ว่า สละทรัพย์เพื่อรักษาอวัยวะสละทรัพย์ อวัยวะเพื่อรักษาชีวิต สละทรัพย์อวัยวะและชีวิตเพื่อรักษาธรรม ธรรมนั้นได้แก่อะไรธรรมนั้นได้แก่ความว่างเหมือนเราสละทรัพย์สมบัติหมดแล้วเพื่อมารักษาตัวเราเนี่ย เสียค่าหมอค่ายา หมด แต่ว่าโรคไม่หาย หมอต้องตัดแขนตัดขา หรือฟักลูกตาออกเนี่ยก็เพื่อรักษาชีวิตเราไว้ เพราะนั้นก็ต้องยอมหมอจะตัดแขนตัดขาฟักลูกตาออกแล้วก็เพื่อให้มีชีวิตอยู่เนี่ย แขนขาตาหูก็ว่างไปอีกแล้วใช่ไหมเพราะถูกตัดไปแล้วถูกฟักไปแล้วก็ว่าง ทีนี้ถึงจะตายเนี่ยก็รักษาความว่างไว้ ชีวิตมันจะตายแล้วก็ตกกระไดพลอยโจรไปเลยเออว่างให้หมดเลย <laughs> ไม่ต้องนึกถึงทรัพย์สินสมบัติไม่นึกไปถึงตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ต้องนึกถึงเพราะ